สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมาทำละครสั้นเรื่อง เมื่อแฟนลืมฉัน จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ ไปกันเลย เฮ้ย วันนี้คิดไงเนี่ย อยู่ๆอยากไปเดินมินิมาร์ทแถวบ้าน นั่นน่ะ ร้านนั่นน่ะ ฉันอยากไปแท้ๆ โอ๊ย ไปบอกแฟนดีกว่า ที่รัก ฉันน่ะ ฉันอยากไปมินิมาร์ท ฮะ ไปมินิมาร์ท ปกติคุณไม่ไม่ชวนผมนี่ แต่ทำไมวันนี้อยู่ๆถึงชวนน่ะ ก็ฉันอยากไป จะให้ฉันทำไงได้ล่ะ เอ้าทำไมถึงอยากล่ะ ก็ฉันไม่รู้อยู่ดีๆมันก็อยากไปเดินมินิมาร์ทอยากไปหาช้อปปิ้งซื้อของซื้อของอ่ะ อืม แล้วผมทำงานก่อนนะ ที่รักฉันอยากไปตอนนี้น่ะ แต่ว่างานผมก็ต้องส่งวันนี้เหมือนกัน ตั้งเยอะในงานน่ะ ตั้งเยอะในงานน่ะ หลายงานด้วย ค่อยกลับมาทำก็ได้ เรื่องหิวของฉันมันเป็นเรื่องใหญ่ ปะปะปะ ไปดีกว่า ไปดีกว่า เอาที่รักงานผมยังไม่เสร็จเลย โอ๊ย ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ ค่อยๆทำเดี๋ยวมันก็เสร็จ เฮ้ย อีกแล้ว ไปคนเดียวไม่ได้หรอ ก็ฉันไม่อยากขับรถอะ คุณก็รู้อยู่ว่ารถมัน มันอะไร รถมันสูง ฉันตัวเตี้ย ฉันยอมรับแล้วว่าฉันตัวเตี้ย ยอมรับแล้วว่าฉันตัวเตี้ยขับรถไม่ค่อยได้ ถ้ารถคุณพังขึ้นมา ใครจะรับผิดชอบ ก็คุณไง ไม่ได้แล้ว ฉันไม่อยาก ฉันไม่ได้อยากรับผิดชอบซะหน่อย อ่าอักซิ่งๆเลยนะ ฉันอยากนั่งรถซิ่งอ่ะ โอ้ยมันก็แรงได้แค่นี้แหละ จะเอาซิ่งปันไดคุณผู้หญิง แรงอีกแรงอีก ฉันชอบแรงๆ ฉันชอบ ฉันชอบความเร็ว อืด อู้ คนเยอะนะเนี่ย เด็กนักเรียนโดดเรียนมาซื้อของเยอะจัง คุณฝากซื้ออะไรไหม ไม่อ่ะ รีบๆไปซื้อเถอะเดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้ เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไปดูของด้วยดีกว่า โอ้ย โอ้ย ยังนี่ เอ่ม ซื้ออะไรดีนะ เอ่ม โอ้ย ใจจะขาดอยู่แล้ว ซื้ออะไรกินดีนะ อืมโอ๊ยอีกแล้วอีกแล้วไม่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 เมื่อกี้ก็เพิ่งทำไป ฉันจะกินอะไรอีกดีนะอืมเฮ้ยอีกแล้ว กินไดฟูกุก็ได้ ลืมเลยว่ามันเรียกว่าอะไรก็ยืนคิดอยู่เนี่ยไดฟูกุช็อกโกแลตก็แล้วกันแล้วก็ไดฟูกุธรรมดา งำเยี่ยมหมี่ยำหมี่ยำหมี่ เอ่อกินน้ำเป๊ปซี่ดีไหมเนี่ยหุยไม่ได้ไม่ได้รักษาหุ่นรักษาหุ่นกินน้ำเก๊กฮวยก็ได้นะ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอากินน้ำผักดีกว่าเออเอาเอาผักไปหาซื้อผัก เอาผักไปปั่นจะได้น้ำผักมา ก็ดึงใครทักมาเนี่ยอย่าบอกนะ ชิหายแล้วไง ต้องส่งงาน ภายในเวลาบ่ายสามที่รักไปเร็วๆไปเร็วๆที่รักไปเร็วๆเออ ใครใครคะเนี่ยเร็วๆอย่าลีลาผมผมต้องส่งงานตอนบ่ายสามเร็วๆเออ อะไรวะ ใครวะเนี่ย ไปไปไป เออ ใครก่อน ฉัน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 นั่งกับใครอยู่เนี่ยที่รัก เห็นไหมเนี่ยคุณจะทำให้ผมเสียงานเลยเนี่ย เออฉันฉันฉันเหรอ ใช่คุณนั่นแหละจะทำให้ผมเสียงานเลยเร็ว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  อูอูเห็นภาพบาดตาบาดใจ หน่อยกล้าจับมือสาวอื่นขึ้นรถอย่างนี้เหรอเกินไปนะเกินไปกลับไปห้องนะคอยดูเถอะจะทุบแกให้เละตุ้มเป๊ะไปเลย เออว่าแต่คุณคือใครคะ คุณคือใครอะไรล่ะนี่แฟนไงจำแฟนตัวเองไม่ได้เหรอเออนี่คุณเป็นใครเนี่ย คุณนั่นแหละฉันต้องถามคุณว่าคุณเป็นใครอยู่ดีๆคุณก็มาจับมือฉันแล้วก็พาฉันขึ้นรถเนี่ยมาเนี่ยมาโรงแรมเนี่ยฉันไม่รู้จะคุมด้วยซ้ำไป ตายแล้วผมคิดว่าแต่แฟนผมน่ะนี่คุณปะไปที่มินิมาร์ทกัน หน่อย ถ้าเกิดแฟนคุณรู้นะแฟนคุณจะเป็นยังไงอ่ะผมผมนี่ตายเลยดิ ผมนี่ตุยเย่เลยถ้าแฟนผมรู้ขึ้นมาน่ะ เอ้ารถเป็นไรล่ะทีเนี้ย ซวยแล้วไง ล้อมันติดน่ะ ทำไงดีล่ะวิ่งไปสี่ล้อเลยล่ะแฟนผมต้องคิดผมแน่ๆเลยเอ้ายังจะพาฉันมาลำบากอีกเนาะโหที่รักไม่ต้องมาจับฉันเลย คุณคุณจับมือผู้หญิงอื่นๆน่ะ เอ้าผมไม่รู้นะผมรีบเพราะว่างานผมมันต้องส่งบ่ายสาม วันนี้เหรอ ใช่ผมขอโทษนะ ขอโทษงั้นเหรอหน่อยแน่นี่แน่ขอโทษแล้วมันเอาความรู้สึกของฉันกลับมาเหมือนเดิมได้หรือเปล่า หรือเปล่า ฮะ ความรู้สึกฉันมันเสียไปแล้ว มันเอากลับคืนมาไม่ได้แล้วนะเว้ย นี่น่ะ นี่น่ะโมโห เออ อุยตายละโดนขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ใครก็ได้ช่วยผมที ผมจะตุยแย่อยู่แล้ว เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย